เปิด ห้า คนดังที่พี่ศรีเคยร้องเรียน มีประเด็นร่วมกันมาก่อน พวกเขาจะถูกพี่ศรีร้องเรียนเรื่องอะไร และตอนนี้แต่ละคนอยากฝากอะไรไปถึงพี่ศรีบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ คนที่ห้า แพรรี่ไพรวัลย์ พี่ศรีนั้นติดตามแพรรี่มาตั้งแต่สมัยยังครองผ้าเหลือง เป็นอดีตพระมหาไพรวัลย์ จนกระทั่งปัจจุบันเป็นฆราวาสแล้ว พี่ศรีก็ยังคงมีเรื่องให้ร้องแพรรี่อยู่บ่อยๆ ร้องมาหลายประเด็น แต่ทั้งคู่ก็ยังมีโมเมนต์จับเข่าคุยกันออกรายการคู่กันมาแล้ว ล่าสุดแพรรี่เองก็ได้โพสต์ภาพน่ารักน่ารักคู่กับพี่ศรีพร้อมแคปชั่นแสดงความห่วงใย บอกจะสักกี่ปีให้รอพี่ก็รอได้ และยังฝากบทสวดไปให้อีกด้วยค่ะ
ยังกัมมังกลิสันติกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสทายาทาปวิสันติ เมื่อเราทำกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง กรรมดีก็ตาม กรรมชั่วก็ตาม จะต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้น
คนที่สี่ ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ คู่ปรับคนสำคัญของพี่ศรีสุวรรณกับผลงานการร้องสอบถามสถานที่ดินสวนชูวิทย์ที่เคยเป็นสวนสาธารณะกว่า หก ไร่บริเวณซอยสุขุมวิทสิบ แต่ขนาดนี้กลับมีการก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่ ซึ่งชูวิทย์ก็ย้ำว่าไม่เคยยกให้ แม้ปัจจุบันป่าชูวิทย์จะบินไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในสกอตแลนด์ แต่ก็ยังคอยติดตามข่าวสารของพี่ศรีอยู่ พร้อมฝากข้อความผ่านพี่สรยุทธ์มาว่าขอความเป็นธรรมก่อนจะหลับตาในดินแดนความสุขอันเป็นนิรันดร และฝากนิทานเรื่องยาวไว้ให้อ่านกันเพลินๆ คงคิดถึงกันมากเลยทีเดียว คนที่สาม โน้ตอุดม ก็ยังไม่วายโดนพี่ศรีร้องกับเขาด้วยในประเด็นเรื่องอุดมการณ์ทางการเมือง ที่โน้ตอุดมพูดแซวรัฐบาลบิ๊กตู่บิ๊กป้อม แต่พี่ศรีดันอยากจะร่วมวงแจมด้วย เฮียโน้ตแกก็จัดให้พูดถึงพี่ศรีในทอล์กโชว์ล่าสุด
พี่ศรีไม่ต้องหาแสงละ แสงที่พี่ได้ทุกวันเนี้ย มัน มันเจิดจ้ามันมันจ้าซะเหลือเกิน มันจ้ายิ่งกว่าดวงอาทิตย์พลาสมาของลุงตู่ครับ
ฟังแล้วชาวเน็ตก็อดแซวไม่ได้ว่าเฮียโน้ตคือผู้มาก่อนการของแท้มากค่ะ คนที่สอง พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกพี่ศรีจับตามองและร้องเรียนกันมาหลายเรื่องจริงๆ ทั้งประเด็นที่พิธาไม่เคลียร์ตัวเองก่อนเป็นนักการเมือง และประเด็นที่เอ่ยถึงสุราพื้นบ้านในรายการดัง ทำเอาพี่ศรีไม่ปลื้มต้องออกมาจับไมค์ร้องดับความฮอตของพ่อส้มสักหน่อย แต่พ่อก็ยังแสนดีโดนแกงเบอร์นี้ก็ไม่โกรธ
แล้วก็เข้าใจว่าคุณศรีสุวรรณได้รับการประกันตัวก็คงจะมีสิทธิ์ในการเข้าถึงทนายและก็สิทธิในการต่อสู้ทางการเมืองเพราะกฎหมายก็ต้องเสมอภาคกันแล้วก็ยุติธรรม
คนที่หนึ่ง เศรษฐาทวีสิน นายกนิดที่ตั้งแต่เป็นรัฐบาลมาก็ถูกพี่ศรีจ้องจะร้องไม่หยุด ตั้งแต่ประเด็นจ้างเหมาเครื่องบินการบินไทย สามสิบ ล้าน ให้ผ้ามัดหมี่อุ้งอิงราคาเกิน สามพัน บาท หรือเรื่องตั๋วผู้กำกับ เรียกได้ว่ากระดิกไปทางไหน พี่ศรีก็รอส่องแสงอยู่เสมอ ขนาดระดับนายกยังโดน คนอื่นๆคงไม่ต้องพูดถึง ซึ่งล่าสุดหลังจากที่พี่ศรีร้องคนอื่นมาเยอะเจอร้องเองซะบ้าง นายกเศรษฐาก็บอกเลยว่าไม่ได้ตามข่าวไม่สนใจปล่อยไปตามกระบวนการค่ะ
ผมได้ติดตามเรื่องคุณศรีสุวรรณหรือเปล่านะครับก็ตั้งแต่จากวันแรกมาเขาก็ไม่ได้อ่านนะครับก็เชื่อว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการของกฎหมายแล้วนะครับ